จุ๊บให้แน่ จุ๊บให้แม่แน่
นี่อันนี้มันออก
เอาจุ๊บเอ้ย เออ
สั่งเนาะ เออ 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 พ่อกำลัง พ่อบอกแม่หน่อยไปบ้านพ่ออยู่นี่
โอ้ย มัน 100 กิโล มันนอนอย่างนั้นไปกว่า
ไป ก็ต้องไปเช่ารีสอร์ทประหยัดตังค์เด้อ อยู่ในกินก็มี
เพราะมันไกล ไม่รอด ถ้าไปหาน้ำมาดีแล้ว
เออ
โอ้ยแม่ พ่อไปนำกันลา เฮาห่างกัน
พ่อไปเอาเกงในก็ลูกเกงในพ่อบ่มีใส่แล้ว
ไอ้มีอยู่
ไอ้มีอยู่
ของพ่อที่ตามมีอยู่
ไอ้ว่าทุ่มหนึ่ง ไอ้มาแล้ว
กินใส่ก็ได้ตัว
ฝากช่อง
ใส่คนละสองมือติเนี่ย
เด้อพ่อ
ฝากช่องของร้านนี้นี่
น้องแอด น้องแอด
น้องแอด ช่องอะไรนะนี่
น้ำไปไทยวันหน้าเวทีได้เหรอ
เด้อ ไปนำกัน
ให้แม่บีฝากให้ พ่อหนูฝากให้
คนติดตามเท่าไหร่แล้วตอนนี้
18,000 15,000 แล้ว
15,000 แล้ว ฝากให้ตั้งแต่หนึ่งคนติดตามบ่ได้
ตอนนั้นคนหนึ่งเนาะ
เออ มีคนหนึ่งคนติดตามฝากให้
สู้ๆ สู้ๆ ลูก
เป็นช่องแดนเซอร์แล้วนะคนโน้น
เอา ตอนนี้เป็นช่องใหม่แล้วบ่ ชื่อช่องหยัง
แดนเซอร์ลำเพลิน Official
แดนเซอร์ลำเพลิน Official เอาแล้วน้องแอดไปไหนอะ
ว่าจะเปลี่ยนเป็นแดนเซอร์ เขาจึงได้รู้แล้วว่าเราเป็นแดนเซอร์อะไร
อ๋อ เปลี่ยนยังทีเนี้ย
เดี๋ยว คุณลำไยเปีย โอ้ เฉพาะเห็นคอมเมนต์ผ้าถุงงามเหรอแม่ มีผ้าถุงพร้อม มีสิ้นพร้อม เที่ยงนะจ๊ะ ของฝากเต็มเลยค่ะ แม่เพิ่นก็เอาของมักมาให้ถืกใจแท้ กินจริงค่ะ กินของแท้ค่ะ
ขยับมาก็ได้ นี่ใหม่ใช่ไหม อันนี้ใหม่
อย่าง แซ่บป่ะจ๊ะ เนี่ย ของฝากหลายๆ ค่ะ ทั้งบักม่วง ไปทางนี้ก่อน มันค่อยสว่าง นี่
หนึ่งสอง เรียบร้อยจ้ะ
อะไรเอาอย่าง
ปาดกระตาบักม่วงแม่
อันนี้กัน โอ้ไม่ได้ดอกอันเดียวเลย
เอาให้กระตามาพร้อม
เอาให้แม่กุ้ง
นะ เอามะม่วงมาทีเดียวเลยได้ไหม ขอมะม่วงมาทีเดียวเลยได้ไหม
เอาให้แม่กุ้งเลยแม่กุ้งรับมาลายหน่อย
เดี๋ยวเอามะม่วงมาก่อน เดี๋ยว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  หนักลูกหนักหนักหนัก
อื ม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันหนักมันหนักมันหนักมันมีอีกนั่นอีก
ไอ้เอาใส่นี่
ไอ้ มอนมาก่อน
คุณจักรแลเต็มเต็มเลย
เดี๋ยวก็ออก
ปิวอยู่ในคลิป
หนักนะหนักนะ
อุ้ยลูกหนัก
ไม่ได้
หนึ่ง
นางนี่ขนจักแลเยอะจ้ะ
สอง เอาไหมหนึ่งสอง
ไป
สวยอ่ะ มันหน่วยงามอีหลีประวัน
มาเลยจ้า
มันเริ่มแก่เนี่ย
มาหมดแล้วหมดแล้ว
เนาะคือสิหวานแล้ว อ๋อพี่ก็เต้นบ่พี่เอา ตึกเฒ่าตึกบ่สดใส ตึกเฒ่าตึกบ่สดใส
ไผ่
บ่รู้ซื้อเพลง
แล้วแต่
ซื้อเพลง
อีกทาง
ยังไม่ยอมละเลย
ยิ้มหวานๆไป แม่ว่าอยู่เดี๋ยวพนนท์กับอีซ้อนไปเอาเสื้อผ้าแล้วก็อีตะเลิดไป
เออเอาไปแววเสื้อผ้า
ไม่ได้นอนบ้านหรอก
ญาติอยู่
ก็ไปเอาไอ้ที่
ไอ้ที่ให้หาหรอก ว้าว
ผู้ใดเฮ็ดนี่แม่แม่หน่อย
น่ารักเนาะ
กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
น่ารักมาก
เอาไปได้หนึ่งสอง
ทำอะไรจบก่อนแป๊บเดียว
อันนี้แม่ฮักทำนะเนี่ย แม่ฮัก
ไม่ฮักรับกลับบ้านเลย
หายเราหาย
แล้วก็เฝ้าไปแท้
เราหายเราก็อยากเห็นลูก
เดี๋ยว
แม่เราหายเราหายเมื่อได้นะ
ว้ายแล้วรักไปบ้านก้อนของยิงไหม
เราก็อยากไปไหม น้ำตาเราคอแรงเลยนะ
นี่ยังมาบอกเราเลยว่าจะตอบกัน เราก็เชื่อ
เราน้ำตาคอเมื่อเลยแบบก็อยากไป เข้าใจความรู้สึก
เอาใหม่นะจ๊ะหนึ่งสอง
เออเออ
ทั้งเผาทั้งบอลสดใส กินแต่เราพร้อม
อันนั้นเบอร์ไรเอาเบอร์ไรเบอร์ไรเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม กินเหล้าบอสดใส บ่ นี่จะแกล้งกันเด้ที่ห้อง ทั้งเผาทั้งบอสดใส ผู้ใด
แม่ไปรับน้องนะ
เดี๋ยวพาคอน
ข้างหน้า
ว่าแต่ก็ตัว
เขารับถวาย
ตัวด่าจีเวทพาพ่อของป้าพุ่นน่ะ
เขารับถวายแล้วเห็นเมื่อกี้เนี่ย เขารับถวายอยากให้ไปบ้านแล้วเนี่ย
ย่างหนีแล้ว
ถ้าลูกมันสิพ่อกับแม่
อันนี้น้ำเขาอันนี้บอก
บ่แม่นเขาบ่ได้ซื้อบ่แม่นเขาบ่ได้
แก้วน้ำคุกแล้วเดี๋ยวที่ใช้น้ำเปล่าไปเลย
บ่เปียกเขาล้างมือแล้ว
เอาบ่
หันใหม่หันใหม่เมื่อกี้ไม่ทัน แม่เมียอยู่บ้าน
จ้ะ
พอแม่แม่พาน้ำก้นไปนี่น้องมองไปด้วย บ่เสีย
ไปนำบ่ อ๋อ ไปบ้านนำบ่
ก็คือว่าฉันไปได้จี ไปแค่นั้นล่ะ ไปน้ำบ่อ
เอา จะชวนไปนำ ไปย่าง
ก็คือว่าฉันว่างไปน้ำ
เอา เจ้าก็ย่างมา
เจอกันค่ะ
แม่หลอด
หาชุดอีหยังมาใส่แต่ละ
แม่หลอด
โอ้ยผู้ใดล่ะ
บ๊ายบาย
ผู้ใดมาไล่บ่าวเอกบอก
มาเลย
หรือมาไล่พระเอก
พี่นนท์รอก่อน พี่นนท์ รอก่อน
ไป
ไปแล้วค่ะ เอามอดยังออกบ่ได้
บ่ให้ออกเนาะ
<laughs> มอนบ่รู้ว่าไอ้ว่าพ่อเอกอยู่รถเหรอวะ
หน่อยเดียวนะพ่อ
พระเอกอลมา
ห้ามเลยนะ
พ่อเอกล่ะเห็นพ่อกอดผู้ใด
โอ้ย
เสียแล้วเสียแล้ว
เป่าอัน เก็บ บอมาเก็บมือกาทางเหรอเก็บมือกาอันจอดบ่ มึงขัดจอดรถไหม
พ่อเอกนี่ร้ายใจเด้อ
หลายใจ
พ่อเอกก็มีใจเดียวหาหลาแต่โลกนี้หลายรอบ
นั่นมาคำมือๆต้องมาเรียนใหม่อะค่ะ
โทษจะเรียนใหม่
โดน
พ่อมาเรียนใหม่แล้วเขาก็เรียน หาพ่ออีก อ่ะพ่อมาเรียนจับเขาเขาก็สิเรียนจับพ่อ
เป็นสั่นละ
เล่นไม่เล่นไม่น้ำปอเกี้ยงดักเลย เล่นลงท่งไปขี่อย่างเดียวพ่อเอกอะ ไปเดี๋ยวพ่อเอาผ่านแล้วน้ำขึ้นไปเลย
หนึ่งแม่
ระวังตกสั่งเด้อ
ยืนเมาก็คงแม่นอาย
อันนี้
ไปพี่ ยังไงมาหายังไง
ไปน้ำมาจ้ะ
บ่ได้ไปจ้า ไป ดูเหตุการณ์ก่อน สูงเนินเนาะมันไกล
โอเคครับพี่น้องครับขออนุญาตเดินทางแล้วครับพอกันมืออยู่สูงเนินครับโคราชนครราชสีมา นะครับ
เดี๋ยวจะหนีเขา
เอาว่าแบบนี้มันต้องไปอันบ่กินนี่มันต้องไปแช่เย็น แช่เย็น
แหนมนึ่งอันเขาเอิ้นนี่ยังก่อลง
วันนี้ก็ข้างคูสระเลยด้วยเนี่ย ย่างดีๆท่อกุ้ง
แต่กิ้งลงสาง
ไปหาน้องก่อนไหม
สางเลิกเลยนี่
น้อง ลูกพี่มอส ในรถ ได้กับน้องไหม
เนาะคลิปนี้ฝากพี่น้องท่านนี้ครับ